ค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้จะพาน้องขวัญ มาเดินบริเวณ ศาลาเอราวัณของวัดป่าเจียงนะคะ
จ้าหน่อยเร็วเสียงด้วยเสียงไหมเพื่อ จ้าเร็วเสียงบนสูงเสียงเร็ว ปัน
<laughs>
จ้าเร็ว
ถ่ายก่อนจะลงไปกินกล้วยหวานๆจาก ออนไลน์ของกับแม่ เอ็น รถถังนะคะ
ที่ไหนลุงตา
ไปน้องขวัญเดินก่อนปะ ไปเดินรอบศาลาเอราวัณก่อนเร็ว รอบหนึ่งมาทางนี้เร็วนี่ ทางนี้ เร็ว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  มาทางนี้เร็ว เดี๋ยวจะพาน้องขวัญเดินรอบศาลาเอราวัณสักรอบหนึ่ง ก่อนจะลงไปหา พี่แอนรถถังนะคะ แล้วค่ะจะพา
มาเร็วเร็วเร็ว
จะไว้ไอ้น้อง
ชอบรถซาเล้งชอบรถซาเล้ง
เติมตามควานมานะคะนี่ จะพาเดินล้อมศาลาเอราวัณก่อนนะคะ
น้องชอบรถซาเล้ง น้องขวัญติดรถซาเล้ง
เย็นลูกเย็น
มาเลยมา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 
นี่จะไปเด็ดดอกไม้ลูก นะคะ
เดิน
พาน้องขวัญเดินล้อมศาลาเอราวัณสักหน่อยก่อนจะลงไปหาพี่แอนรถถังนะคะ แม่ขวัญก็ถอยไม่ทันแล้วนะคะเดินเร็วเกิน <laughs> เดินเร็วเกินนะคะ โทรศัพท์ก็สั่นนะคะไม่มีเครื่องใส่โทรศัพท์กับเขาเลยนะคะนี่สั่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนน้องขวัญอย่ารีบเดิน ไปได้ไหมนี่ มาแล้วนะคะจะเดินล้อมศาลาเอราวัณนะคะ นี่เห็นนกไหมลูก เห็นนกไหมเฮ้
มาแล้วมา
ก็จีแล้วคุณ
เดินมามามา
อะไรลูก <laughs> อันนั้นทำงาช้างนะคะ นี่นะคะเดินล้อมแล้วนะคะน้องขวัญใจเย็นลูกไม่ต้องตื่นนะคะ นี่บริเวณศาลาเอราวัณนะคะ แม่แม่ขา ศาลาเอราวัณค่ะ พระอาจารย์ก็สร้างพระนอนนะคะ มาเร็วน้องขวัญ
มา
น้องขวัญตื่นเต้นนะคะ บริเวณวัดป่าเจียงทำงานได้ยินเสียง เครื่องกึกๆน้องขวัญ
มาลูกมา มาเดินมามา
นู่นขวัญเห็นไหมนู่น เพื่อนหนูนอนอยู่นั่นลูกเห็นไหม นอนอยู่นะคะ มาเร็วลูกมาเร็วโอ้ เห็นหุ่นเยอะเห็นหุ่นแถว ศาลาเอราวัณเยอะน้องขวัญก็เสียวนะคะ อยู่ในบริเวณวัดป่าอยู่นะคะแต่ว่าน้องขวัญ ไม่ค่อยได้เดินนะคะ เพราะนานๆควานวางทีนะคะ แม่ควานก็พูดผิดพูดถูกนะคะ <laughs> แล้วนะคะ
มาเลยมามามา
ไปตามเร็ว เล่นเล่นเล่นทรายจะเล่นทรายแล้วนะคะเอาแล้วนะคะ เล่นทรายแล้วจะเล่นแล้วไม่ใช่ทรายเราลูก มานี่แล้วลูก
มาแล้วมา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 เยอะเยอะ
ดมดมกลิ่นนะคะ อะไรครับ น้องขวัญดมกลิ่นนะคะ นี่นะคะรอบแล้วนะคะรอบศาลาเอราวัณแล้วนะคะแม่แม่โอ้ดูทักสิ น้องขวัญจะทักเพื่อนนะคะนั่นเป็นหุ่นนะคะ ใช่ปะ
เอ๊ะเฮ้ยเสีย
ไม่รู้จะ ไปลูกปะ ไปหาพี่แอนไป
เย็นเว้ย
ลงมาทางนี้แล้ว ตามพ่อไปตามพ่อไปแล้ว
มา
อย่าพาแล้ว
มา
แกนังกิ่งตุ
มาแล้วมา
ไอ้แกรถจะเบิกก็เน่นเลยเว้ยมองนี่เนาะ แกไอ้จี้เลย
เยอะเยอะเยอะ
ไปได้เลยไปได้เลยลูก ไปตามพ่อควานไปแล้วนะคะพ่อควานจะไป พาไปหาพี่แอนนะคะไปกินผลไม้หวานๆกับพี่แอนนะคะ ไปเลยนะคะนี่ ตามพ่อไปแล้วนะคะ ไปเลยนะคะไงขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ แม่แม่ขาช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ